สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาฝึกตนเองนะคะ ให้เป็นคนช่างสังเกตนะคะ จะมีขั้นตอนวิธีการยังไงนะคะ มาเริ่มแรกเลยนะคะ ก็คือข้อที่ 1 พยายามหัดให้ตัวเองเนี่ยเป็นคนดูสิ่งต่างๆเนี่ยอย่างละเอียดถี่ถ้วนค่ะ ฝึกหัดกันอย่างง่าย ๆนะคะ อย่างเช่น ฝึกจดจำรายละเอียดของสิ่งของอันเล็กๆน้อยๆนะคะ สักหนึ่งอย่างนะคะ อย่างเช่น แก้วน้ำ ผลไม้ หรือสิ่งของอะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่สามารถหยิบมาง่ายแล้วมาวางตรงหน้าของเรานะคะ หลังจากนั้นให้จดจำรายละเอียดทุกอย่างที่เรามองเห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็เก็บสิ่งของนั้นไปให้ไกลเราสักนิดนึง แล้วเราหัด วาดภาพค่ะ สิ่งที่เราเห็นเมื่อสักครู่นี้ให้เหมือนของจริงมากที่สุดค่ะ ในครั้งแรกของการปฏิบัตินะคะ อาจจะมีการพิจารณารายละเอียดแล้วก็อาจจะต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะ แต่ถ้าเมื่อเราได้ฝึกไปสักระยะหนึ่งนะคะ เราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นอย่างแปลกใจกันเลยล่ะค่ะ ข้อ 2 นะคะ พยายามสร้างความสังเกตในตนเองให้ถูกต้อง โดยสังเกตตนเองก่อนนะคะ อย่างเช่น เวลาเราไปเข้าไปในร้านอาหาร เรามักจะชอบอาหารประเภทใดนะคะ เรามักจะสั่งอาหารแบบไหนนะคะ แล้วเราสั่งน้ำก่อนอะไรแบบนี้นะคะ ก็ลองสังเกตดูนะคะ หรือเวลาเราก่อนจะออกจากห้องนอนเนี่ยสิ่งแรกที่เราทำคืออะไรอยู่เป็นประจำนะคะ สิ่งต่อมาคืออะไรเมื่อออกจากนอกห้องแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรเป็นลำดับต่อไปนะคะ สิ่งเล็กๆน้อยๆเหล่านี้นะคะ ก็หัดสังเกตนะคะ จะทำให้เราเป็นคนที่รู้ตัวมีสติอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะช่วยให้เราเป็นนักสังเกตที่ดีเยี่ยมต่อไปค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการง่ายๆ ที่เราจะสามารถฝึกกันได้นะคะ หรืออาจจะมีวิธีอย่างอื่นก็ได้นะคะ มาฝึกกันได้ค่ะ ประโยชน์ของการเป็นคนช่างสังเกตนะคะ จะทำให้เราเป็นคนที่มีความจำดีขึ้นค่ะ ฉลาดขึ้นนะคะ เป็นคนมีสติสัมปชัญญะนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็รู้ตัวอยู่ตลอดเวลานะคะ นอกจากนั้นก็ยังมี ไหวพริบปฏิภาณดีนะคะ สามารถแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีนะคะ การเป็นคนช่างสังเกตนี่ก็เป็นคนที่สามารถคาดการณ์อะไรล่วงหน้าได้ค่อนข้างถูกต้องสูงนะคะ แล้วก็เป็นคนละเอียดละออนะคะ รอบคอบไม่ถูกหลอกลวงได้ง่าย ๆนะคะ แล้วก็เอาตัวรอดปลอดภัยนะคะ อย่างเช่น ไฟไหม้ก็ต้องรู้ทางออกทางหนีไฟใช่ไหมคะหรือเห็นอะไรผิดปกติข้างหน้าจากการนั่งรถขับรถหรือไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็มักจะรอดปลอดภัยมากกว่าคนที่เป็นคนไม่ช่างสังเกตนะคะ ก็ลองไปฝึกฝนกันดูนะคะ มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ